ครับ วันนี้เป็น วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภานะครับ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยครับผมขับรถไปซื้อกับข้าวนะครับ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาอยู่ที่แถว สวนหลวงร.9นะครับ จะให้ผมไปรับรถนะครับ เป็นเบนซ์ W123 CE นะฮะ ทีนี้คุยเสร็จนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ผมนะครับ มันไม่สามารถที่จะ อะไรได้เนี่ยไม่สามารถนะฮะ นี่ฮะ ไม่สามารถที่จะย้อนดู ได้นะครับ ย้อนดูว่าเบอร์ที่โทรเข้านะครับเนี่ยฮะกดไปปุ๊บเนี่ยฮะ นี่ฮะ พอดีเบอร์ของท่านได้หายไปนะครับ ผมจะกด มาดูประวัติการโทรนะครับเนี่ย กดปุ่มนะครับไม่ไปแล้วนะครับ โทรศัพท์รุ่นนี้ ก็ คือ มันใช้งานสะดวกนะครับ รุ่นนี้ผมก็เลย นะฮะเนี่ย ซิม ผมก็แกะซิม แล้วก็มาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะฮะเนี่ย อีกเครื่องหนึ่ง นะ เครื่องหนึ่งผมกำลังใส่ นะฮะก็มีอยู่2เครื่องนะครับ ซื้อมาตอนนั้นอยู่2เครื่อง ก็ติดใจนะครับในเมื่อสมัยก่อนเขา ตำนานนะครับ3310ใช้งานได้ดีมาก ก็อันนี้ก็เป็นเคสเดียวกันนะครับ ก็คือ ใส่ฐานใส่ซิมไปแล้วกดนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันที่ ดูประวัติข้อมูลลูกค้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะติดต่อท่านยังไง พอดีนัดรถตอนประมาณกลางวันเที่ยงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงนะครับ ผมก็เลย ต้อง มารีวิวแล้วก็ลง YouTube นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยผมเปลี่ยนหลายเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็กดดูหลายเที่ยวแล้ว แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านนี้ยัง ดู YouTube ของผมอยู่ในวันนี้นะครับ ผม ก็รบกวนโทรมาอีกทีนะครับ ผมจะได้เมมเบอร์ไว้ใหม่นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะว่าผมไม่ไปรับรถของท่าน มันก็รู้สึกไม่ดีนะครับ พอดีว่าโทรศัพท์ผมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะเนี่ยผม เนี่ยฮะผมเปิดใหม่ละ นะฮะ เปิดใหม่ละ เปิดใหม่แล้วครับปึ๊บ ก็มาที่ฟังก์ชันนี้นะฮะ นี่อันนี้ตัวนี้เปิดได้นะครับ ข้อมูลในเครื่องผมเนี่ยเปิดได้นะฮะในเครื่องนี้เปิดได้หมดนะครับ เปิดได้หมด แต่ว่ามาฟังก์ชันเนี้ยนะครับเนี่ยฮะ ฟังก์ชัน เนี่ยครับ ประวัติการโทรเนี่ยฮะพอกดแล้วนะฮะกดแล้วกดแล้วกดแล้วก็เฉยนะฮะไม่ขยับผมก็เลยติดต่อท่านไม่ได้นะครับ ก็ ชอบนะครับหล่นบางที ไปไหนมาไหนทำงานด้วยอะไรด้วยมันก็คล่องนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นใหม่ๆแล้วนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างเงี้ยครับรวนนะครับ มีอยู่2เครื่องแล้วครับ สงสัยจะต้อง เปลี่ยนใหม่อย่างว่าแหละแต่ทีนี้มันก็ไม่สะดวกเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็ติดใจเมื่อสมัยก่อนก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ก็รบกวนท่านลูกค้านะครับ รบกวนโทรกลับหาผมด้วยนะครับพอดีว่าผมจะไปรับในวันอาทิตย์นี้แหละฮะพอดีว่ามัน เป็นวันที่มาผมมานั่งโต๊ะทำงานในวันอาทิตย์นะครับบางที ลูกค้านะครับที่มานั่ง นะครับที่มา มีคอมเมนต์มาใน YouTube ของผมนะครับ ผมก็จะไม่ได้ตอบท่านนะครับเพราะว่าผมจะมีเวลานั่งอีกทีหนึ่งก็คือ เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์นะฮะ เป็นวันอาทิตย์ที่ผมจะได้มานั่งก็เป็นวันอาทิตย์ เพราะว่า ต้องทำงานเหมือนกันครับต้องทำงานทุกวันเนาะ เนี่ยฮะผมจะได้มานั่งตอบมานั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าผมใช้ คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับนะฮะผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลัก ก็รบกวนลูกค้านะครับ ก็รบกวนลูกค้าบางทีผมก็ตอบช้านะครับตอบช้า นะฮะ ตอบช้าไปหน่อยนะครับมีลูกค้ามาติดตามอยู่นะครับผมก็เข้าใจนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยครับผมก็มานั่งตอบกลับนะครับตอนนี้ก็มานั่งตอบกลับอยู่นะครับ นั่งตอบกลับที่ลูกค้าถามอาจจะไม่สะดวกนะครับถ้าลูกค้าสะดวกก็คือโทรนะครับโทรเลย นะครับโทรเลย ก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าผมก็ เน้นคุณภาพในการทำงานนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีเนาะก็อาจจะตอบกลับล่าช้านะครับ ก็ผมก็ไม่มีวิธีใดนะครับสำหรับลูกค้าเคสนี้ ก็น่าจะเป็น คือให้รบกวนให้โทรกลับในวันนี้นะครับผมจะได้ไปรับรถนะครับพอดีเดี๋ยวผมจะ ลง YouTube ลงไปตอนนี้เลยนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลาท่านนะครับแล้วผมก็จะไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวว่าจะผมจะไม่ คือผมพยายามแล้วนะพยายามที่จะหาวิธีทางแล้วก็3310เนี่ยมันก็ไม่ เนี่ยฮะไม่ตอบสนองผมเลยผมไม่รู้จะทำยังไงนะฮะแต่บางครั้งมันก็ใช้ได้ดีนะครับแต่งวดนี้ ไม่ได้แล้วครับ ไปไหนไม่ได้แล้วผมก็เลย มากดดูประวัติการโทรกะจะโทรกับลูกค้าเพื่อที่จะไปรับรถนะครับก็ไม่ได้นะฮะ รบกวนท่านอีกทีนึงนะครับผมโทรกลับมาผมด้วยครับครับขอบคุณมากครับผม